สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางสมาชิกมวยอาวันทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้มีข่าวเด่นประเด็นร้อนมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นนะครับ นักชกที่ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าฮอตที่สุดนะครับ อีกหนึ่งคนในรายการวันแชมเปี้ยนชิพเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือนั่นโจณัฐวุฒินะครับ หรือว่า Smoking Joe นั่นเองนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต่อยวันมาตั้งนาน ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ พอมาต่อยกับตะวันฉายไฟต์แรก ชนิดที่เข้าเวรแทนเดี๋ยวโอ้โหก็ต้องบอกว่าโด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอไฟต์ล่าสุดที่ต่อยกับตะวันฉายอีกไฟต์หนึ่งเนี่ยแก้มือในกติกาของมวยไทยเนี่ยนะครับชิงแชมป์ก็โอ้โหได้ใจของแฟนมวยไปอีกเยอะเลยได้ฐานแฟนคลับแฟนมวยไปอีกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านโจณัฐวุฒินั่นเองนะครับแล้วก็เดินสายเป็นนักมวยที่คิวชุกอีกหนึ่งคนนะครับแต่นอกเหนือจากคิวชุกเรื่องของนอกสังเวียนแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยคิวชุกเรื่องของในสังเวียนก็มาแบบว่าชนิดที่แบบติดๆกันเลยนะครับหลังจากที่พอชกกับตะวันฉายเสร็จนะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยนะครับทางด้านบอสชาตรีก็ได้ประกาศนะครับเผยถึงไฟต์ต่อไปของโจณัฐวุฒิที่จะได้แก้มือนะครับล้างตาเป็นไฟต์ที่สามกับตะวันฉาย ซึ่งก็เขาประกาศไว้ล่วงหน้านานมากๆเพราะว่าจะต่อยกันกับตะวันฉายเนี่ยก็คือเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนู้นเลยนะครับที่สเตทฟาร์มอารีนาเมืองแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตอนนั้นเนี่ยก็ว่าโอ้โหเรามาคุยกันเล่นๆนะเหมือนโปรแกรมนักมวยทั่วไปเนี่ยเออบางทีการเว้นวรรคนานอย่างนี้ถ้ามีอีกสักไฟต์หนึ่งก็คงดีนะครับแล้ว เหมือนกับการคิดเหล่านั้นความคิดเหล่านั้นมันไปเข้าหูหรือว่าทางทีมงานวันก็คงคิดแบบเดียวกันว่าโอ้โหตั้งแต่วันที่ต่อยกับตะวันฉายแล้วจะไปแก้มืออีกทีภาคสามเนี่ยพฤศจิกายนเลยมันนานไปไหมเลยจัดให้อีกไฟต์หนึ่งครับซึ่งเป็นคิวแทรกเลยนะครับเป็นทางด้านโจณัฐวุฒินะครับจะขึ้นในชกในกติกา มวยไทยนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนี่แหละนะครับเจอกับทางด้านในเจ้าซุปเปอร์บอลโอ้ผมว่านี่เป็นคู่ที่น่าดูมากเรื่องของอายุนะครับประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไล่เลี่ยกันหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไล่เลี่ยกันหมดแล้วก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่าเป็น generation เดียวกันนะครับ generation เดียวกันไม่ใช่เหมือนกับตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิที่อาจจะคนคนละ generation กันแต่นี่เป็นการเจอกันของคน generation เดียวกัน แล้วก็เป็นศึกสายเลือดรวมไปถึงชกในรายการวันลุมพินีแปดสิบเอ็ดนะครับที่จะเป็นศึกใหญ่นัดวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ด้วยนะครับก็ที่เวทีมวยลุมพินีผมเชื่อว่าแฟนมวยหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าอย่างผมเห็นอย่างเพชรบุญชูนะนะครับเป็นทีมงานของวันเนี่ยเขาเขียนเลยรักเพื่อนเสียดายเพื่อนนะครับอารมณ์เดียวกันเลยรักพี่เสียดายน้องงานนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยชาวไทยน่าจะแบ่งใจเชียร์กันลำบากนะครับแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้สนุกแน่ๆนะครับสนุกแน่ๆไม่แพ้กับการที่โจต่อยกับตะวันฉายหรือว่าซุปเปอร์บอลต่อยกับตะวันฉายซุปเปอร์บอลต่อยกับคนไทยด้วยกันแน่ๆนอนนะครับอ่ะยังไงอย่าลืมไปเชียร์กันนะครับที่บอกคิวชกเนี่ยก็คือสองไฟท์ที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยากับเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยระยะเวลามันห่างกันหนึ่งเดือนกับสิบเอ็ดวันเท่านั้นเองนี่คือสองไฟท์รวดของโจณัฐวุฒิกับที่ไทยและก็ที่สหรัฐอเมริกานะครับช่วงท้ายนี้นะครับใครอยากรับทัศนะจากสิบห้าเซนมวยชั้นนำรวมไปถึงภาคราคาทางไลน์ฟรีนะครับตามไปที่พิกัดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ